สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำระบบสุ่มวางใน map นะครับ เราจะทำสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือสุ่มวางรอบตัวผู้เล่น แบบที่สองก็คือสุ่มวางทั้ง map นะครับ ระบบนี้สามารถเอาไปใช้กับสุ่มเกิด monster ใน map ได้นะครับ เริ่มแรกเลย เราจะสร้างวัตถุที่อยากให้สุ่มวางก่อนครับอ่าสำหรับคนที่มีแล้วก็ไม่ต้องสร้างนะครับ ผมจะสร้างมาสักสองอัน คลิกขวาสร้าง Blueprint Class Actor พิมพ์ว่า Actor หนึ่งแล้วกันอ่าเราจะใส่อันนี้ให้มัน อ่าต่อมาเราจะสร้าง Actor สอง อันนี้เราจะใส่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกัน อ่าอันนี้เราจะทำแบบแรกกันก่อนนะครับ ก็คือสุ่มเกิดรอบตัวผู้เล่นนะครับ ต่อมาครับ คลิกขวาสร้าง Blueprint Class อีกอันหนึ่ง Actor ตั้งชื่อว่า Random Player อ่ะเข้าไปเลยครับ ตรงส่วนนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ไปที่ Event Graph อ่ะตรง Event Begin Play ลากออกมาครับ พิมพ์ว่า for loop ตัวนี้ครับ อ่ะตรงส่วนนี้ข้างล่างลากออกมาครับ แล้วเลือกตรงนี้อ่ะต่อมาครับ ตรงส่วนนี้เราจะพิมพ์ว่า get random location ตัวนี้ครับ อ่าต่อมาเราจะพิมพ์ว่า get player character อ่าแล้วก็ get actor location ตัวนี้ครับ เอามาต่อเข้าตรงนี้เลยครับ ต่อมาตรงส่วนนี้เราจะใส่ไว้สักพันห้าครับ อ่ะเราจะเอา loop body มาต่อตรงนี้ครับ ต่อมา ตรงส่วนนี้ลากออกมาแล้วพิมพ์ว่า spawn ครับ อ่ะ ตรงนี้ลากออกมาครับ แล้วเลือกตรงส่วนนี้ครับล่างสุดเลย อ่ะ เราจะเอา location ครับมาต่อตรงสีเหลืองนี่ อ่ะ ต่อมา ตรงส่วนนี้ครับ เราอยากจะให้มันสุ่ม spawn ทั้งสองตัวนี้เลย อ่ะ เราต้องทำการลากออกมาครับ และพิมพ์ว่า select ครับ ตัวนี้ครับ อ่ะ ช่องที่หนึ่งเราจะใส่ actor หนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ที่เราสร้างไว้ ช่องที่สองใส่ actor สอง ตัวนี้ครับ ตรงช่องพวกนี้เนี่ยสามารถเอา blueprint วัตถุที่มีอยู่แล้วมาใส่ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ครับลากออกมาพิมพ์ว่า random เลือกตัวนี้ครับ อ่ะ ตรงส่วนนี้เราจะใส่ตามตัวเลขที่มีนะครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ก็ใส่ ศูนย์ หนึ่ง ครับ แต่ถ้าใครมีมากกว่านี้ก็สมมติว่าถ้าใครมีประมาณนี้ อ่ะ มีสัก สี่ ช่อง เราก็จะดูตัวเลขครับ มี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เราก็จะใส่แค่เลข สาม ครับ อ่ะ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้ผมมีแค่ สอง ช่อง ผมก็จะใส่แค่ตรงนี้ครับ อ่ะ ประมาณนี้ ต่อมาครับ เราจะกลับมาที่ อันนี้ก่อน ตรงนี้ครับ เลือกที่มันครับ แล้วก็ติ๊กถูก สอง อันนี้ครับ อ่า ทำการ compile save แล้วไปที่ player ครับ อ่า เราจะทำการเลือกปุ่ม spawn นะครับ เราจะเลือกเอาเป็นปุ่ม P แล้วกัน นี่ครับ อ่ะ ต่อมาลากออกมาครับ พิมพ์ว่า spawn actor from class ตัวนี้ครับ ตรงส่วนนี้เราจะเอา random player ที่เราสร้างเมื่อกี้มาใส่นะครับ ตัวนี้ครับ อ่ะ ต่อมาตรงส่วน spawn transform นี่ครับ ลากออกมาพิมพ์ว่า get actor transform ตัวนี้ ต่อมาจะสังเกตได้ว่า spawn actor ของเราเนี่ย มันมีตรงส่วนนี้งอกออกมานะครับ ปกติมันจะไม่มี อ่า มัน ซึ่งมันคือตรงส่วนนี้ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ อ่า ที่เราติ๊กถูกไว้ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ ตรงส่วนนี้ก็คือจำนวนที่เราอยากให้มันสุ่มเกิดนะครับ ผมอยากให้มันสุ่มเกิดสัก เจ็ด อัน อ่า ประมาณนี้ ทำการ compile แล้ว save ครับ กลับไปที่ map ต่อมาครับ เราจะใส่ nav ให้มันนะครับ สำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับ อ่า เราจะทำการกด play ดู และเมื่อกด P อ่ะ มันก็จะเกิดรอบๆตัวผู้เล่นแล้วประมาณนี้ มีทั้งทรงกระบอกแล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ และถ้าเกิดใครอยากให้มันเกิดใกล้ผู้เล่นมากกว่านี้ก็ไปปรับตรงนี้นะครับ เอาสักประมาณเจ็ดร้อย อ่ะ กด P ดู อ่ะ ก็จะเกิดใกล้ขึ้นแล้วนะครับ กดซ้ำๆ อ่ะ ก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากให้มันสปาวทั่วทั้งแมปเมื่อเริ่มเกมล่ะ ก็เราจะใช้ระบบเดิมครับ แต่ทำการ duplicate มันออกมาครับ ตั้งชื่อว่า random location แล้วก็เข้าไปเลยครับ อ่ะ ตรงส่วนนี้ครับ player character เราจะลบออกครับ ต่อมาตรงส่วนนี้ อืม เอาเป็นว่ายิ่งแมปใครกว้างเท่าไหร่ เราจะใส่ให้มันใหญ่ไปเลยสัก หนึ่งหมื่น อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ทำการ compile save ต่อมาครับ เราจะเอา random location นี่ครับ ไปวางไว้กึ่งกลางของแมปเลย อ่ะ แล้วมาดูขวามือครับ กดเลือก random location ในแมปนะครับ ที่เราวางไว้เมื่อกี้ ที่เราวางไว้เมื่อกี้ แล้วเลื่อนลงมาครับ ตรงส่วนนี้ อ่า ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือ ตรงนี้ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ อ่า เราจะใส่มาสัก หกสิบ ชิ้นแล้วกัน แล้วลองกด play ดูครับ อ่า ตอนนี้มันก็จะสุ่มเกิดประมาณ หกสิบ ชิ้นรอบแมปนะครับ และเราอยากให้ และเราอยากจะแบบเดินไปชนไอ้พวกนี้และพวกนี้ก็จะหายไปนะครับ เราต้องกลับไปที่ Actor หนึ่ง ครับ ตรงส่วนนี้ครับ เราจะบวกบล็อกขึ้นมา ใช้บล็อกตัวนี้นะครับ อ่า แล้วเราจะเอา แล้วเราจะคลิกขวาตรงนี้ครับ เลือกตรงส่วนนี้ครับ เราจะได้ตัวนี้มา ทำการตรงส่วนนี้ครับ ลากออกมาพิมพ์ว่าเท่ากับ อ่า ตรงนี้พิมพ์ว่า get player character ตัวนี้ครับพิมพ์ว่า branch ต่อมาเราจะพิมพ์ว่า destroy actor อ่ะ เราจะ copy ตรงนี้ครับ ไป แล้วก็ไปที่ actor สอง กลับไปที่ตรงนี้ แล้วก็ทำการบวกบล็อกครับ อ่ะ แล้วก็กดเหมือนกันเลย จะได้ตัวนี้มา แล้วก็วางครับ ลากเข้าหากันประมาณนี้ และเมื่อเรากดเล่นดู อ่ะ เดินเข้าไปใกล้ อ่ะ มันก็จะหายไปเลย ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ระบบสุ่มเกิดของเรา